เออซ้ายมือข้างหน้า
โอ้ยนี่ห้องน้ำอ่ะ โอ้โหที่ว่าสุดท้ายสุดทางเดียวว่า
เออใช่เนี่ยมาดูธาร โอ้โห โอ้โห
นึกว่าไม่มีทางแล้ว
ซ้ายมือใช่ไหม สวัสดีค่ะ เจ้าของร้านมั้งมันเหมือนกันหมดแหละใช่ไหม สามสองสามเต็นท์ ใต้ต้นสัก โอ้อุตส่าห์ไปหาซื้อน้ำแข็ง
มาเรามาถึงลานแล้ว มาดูธาร
นี่
ไปดูตำแหน่งกางเต็นท์กันก่อน ตรงนี้ก็ใกล้กับ ลำธารด้านหน้า แต่เขาไม่แนะนำให้กางด้านล่างตรงติดลำธารที่เป็นดินๆนั้น อยากให้กางด้านบนที่เป็นกรวด
ตรงนี้เลย
นี่ไง มาดูธาร Wi-Fi ว้าย ตรงนี้คนที่นิยมมากางคือตรงนี้เลย นี่หันหน้ามาทางนี้
อ่ะแล้วตรงนี้ใช่เหรอ
อันนู้นของคน อันนี้ของสวนอื่นมั่ง นี่ห้องน้ำ โอเค มีห้องน้ำอยู่นี้ ลานจะเหมือนมีสองส่วน ส่วนที่อยู่ตรงใกล้ๆกับออฟฟิศเนาะ มีลานนี้ลานที่หนึ่ง ลานนี้อยู่ใกล้กว่าลานที่สอง เอาตรงนี้เลยไหมล่ะ
ได้ ตรงนี้เหรอ อ๋อใช่อะไรร่ม
อยู่ใต้ต้นไม้แล้วก็
กินเหรอ
ใช่ๆแล้วก็หันหน้าไปทางนู้นเนาะ โอเค ตรงนู้นจะเป็นทางเข้าที่มาดูธารจะมีลานตรงนี้เป็นลานกรวดอยู่ใต้ต้นไม้นะครับ ส่วนลานที่ยืนอยู่ก็จะเป็นลานหญ้า จะเป็นที่โล่ง ตรงนี้เป็นห้องน้ำ ตรงนี้ก็จะมีบ่อน้ำคั่นอยู่ ระหว่างอีกลานหนึ่ง คือลานตรงนู้น ลานตรงนู้นก็มีลานหญ้าเหมือนกัน แต่จุดที่เราจะกางตรงลานกรวดอยู่ใต้ต้นสักนะครับ เอาละ เดี๋ยวไปขนของกันเลย พอเรามาถึงฝนก็เริ่มตั้งเขาเมื่อกี้ลงเม็ดมาหน่อยนึงนะครับ ก็เลยเลือกเอาตรงใต้ต้นสัก แล้วก็เดี๋ยวจะรีบกางทาร์ปก่อนเลย เพราะว่าฝนตกมาก็จะยังได้พักอยู่ในทาร์ปก่อน ตรงกลางเลยนะครับ ส่วนถ้าเกิด ที่นอนก็อยู่แถวนี้ เพราะตรงนั้นมันดูนี่รอบนอก ที่นอนก็อยู่ตรงนี้ ตรงนั้นเผื่อนั่งเล่นรอบนี้ มันเพิ่งหล่นมาเมื่อกี้นะ ใช่ ผมเห็นเมื่อกี้มันเพิ่งหล่นมาเลย
ไปหล่นเมื่อกี้ กวาดแล้วมันจะนั่งกวาดไปแล้วก็ร่วง
<laughs> ร่วงเก่งร่วงเก่ง
ลมมาทีนึงก็โอ้เต็มหมดเออ พี่จะพี่เอารถเอาของลงเสร็จแล้ว เอารถจอดไปอย่างนี้นะคะ หันหน้าไปโน่น ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีรถเข้ามา
ฝนมาพอดี
และแล้วที่เกิดเหตุการณ์ที่ชุลมุนวุ่นวาย กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด กรี๊ดกรี๊ด
ฝนตก
ไปด้วย
ดีนะเนี่ยครับเสร็จไปหน่อยนึง
เอ๊ะ ลงทางไหม โอ้ ไอคน
รีบลง เฮ้ยเสามันอยู่ผิดจังหวะเปล่า เสาอะตอนแรกไม่อยากให้เสาแบบเปิดข้าง พอเสาด้านข้างไปอยู่ด้านหน้าอะไรนี้ป่ะ ดีนะเข็มไม่ได้ใส่เข้ามา15 นาทีแล้วครับฝนยังไม่หยุดเลย ดีนะเนี่ยที่เรามาถึงเร็วแล้วก็ รีบกางทาร์ปก่อนตอนแรกมันแค่ปล่อยๆตอนนี้นี่ตกหนักเลยอย่างที่เห็นเสียงดังโป้งป้างโป้งป้าง ฝั่งนี้ยังกางทาร์ปไม่เสร็จเลยนะครับเนี่ยต้องมาหลบฝนก่อน น้ำค้างจากทาร์ปไหลลงมาเป็นแอ่งเต็มไปหมดเลย อันนี้คุณแม่บ้านฮะ ไม่มีอะไรทำคุณแม่บ้านก็เลยนั่งกิน มะขามที่จาร์ด มาว่ากันไป โอเคเดี๋ยวรอฝนหยุดแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยกางทาร์ปให้เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวค่อยกางเต็นท์ต่อ ฝนหยุดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามากางเต็นท์กันดีกว่า เต็นท์ที่กางวันนี้เป็น Naturehike แองโก4นะครับเป็นเต็นท์ Instant มากางกันเลย ได้ โอเค
มันออกจะสวยงามออกจะเป็นรองพื้น
โอ้ หัวเปียกที่ไหนมาวะเนี่ย หัวเปียกไหนมาไม่รู้เฮ้ย เสียงมาแล้ว เพิ่งจะเริ่มกลางเสียงฝนมาอีกแล้ว
ต้องรับ สู้
ฝนตก อย่าร้องเลยกางเต็นท์ยังไม่ทันเสร็จฝนตกอีกแล้ว
ก็นั่งชิวๆไป
ก็นั่งชิวๆไปหัวเปียกๆด้วย ตอนนี้จะ4 โมงเย็นแล้วนะครับยังไม่ได้กิน ข้าวตอนเที่ยงตอนบ่ายเลย มาถึงฝนก็ตก ตอนนี้หยุดแล้วครับ4 โมงเกือบจะ4 โมงเย็นแล้ว ดูบรรยากาศหลังฝนตก พี่เขาบอกว่าโซนนู้นที่เป็นเขาเนี่ยหรือว่าติดกับบริเวณที่กางเต็นท์นี่ก็คือ เขตเขาใหญ่เลยนะครับเขตอุทยาน เนี่ยตั้งแต่ตรงป่าตรงนี้ก็คือเขตอุทยานหมดแล้ว บรรยากาศหลังฝนตก ตอนนี้จะเริ่มทำอาหารกินซะหน่อยแล้วนะครับหิวมากเลย เดี๋ยวไปต่อพ่วงปลั๊กไฟ จุดนี้ อยู่ใกล้ๆนะครับ แต่มาแถวชะอมแถวสระบุรีนี่ต้องเตรียม ปลั๊กที่เป็นแค่2ขามานะครับต้องมีตัวพ่วงมาด้วย ปลั๊กส่วนใหญ่เนี่ยจะมี3ขาพอมาที่นี่ถึงกับอึ้งนะเสียบไม่ได้ใครมาแถวนี้ เตรียมตัวมาด้วยนะครับ นี่เอามาด้วย ตัวแปลง อึ๊บเรียบร้อย หิวแล้ว อุ๊ยปลอดภัย อาหารมื้อก่อนเย็นนี้ เราก็เป็นสลัดนะครับสลัดทูน่าใส่ไข่ต้มด้วย คุณแม่บ้านทำไว้ อุณหภูมิตอนนี้ 4 โมงครึ่ง อยู่ที่ประมาณ 27.5 นะครับ ก็หลังฝนตกนะครับอย่างนี้ก็ไม่ถือว่าร้อนมากเราก็มีตัวพัดลม blower ตัวนี้ถ้าเปิดอยู่เนี่ยก็อยู่ได้สบายๆถ้ามีพัดลมนะครับอากาศแบบนี้ blower ตัวนี้ตอนแรกก็ไม่มีตัวกันอะไรแบบนี้มาให้นะครับอันนี้ก็ DIY เอาไอ้ตัวที่บังพัดลม2ตัวเล็กๆเอาสายไฟเส้นเล็กๆเนี่ยมาผูกกันไว้แล้วก็ยึดติดไปนะครับ ด้านบนเราก็มีกันไว้เหมือนกันเอาไอ้ตัวที่กันนิ้วเข้าไปในพัดลมเนี่ย มาปิดเอาไว้ เปิดมาลมก็แรงดีฮะ ชิวๆครับแบบนี้ อยู่ได้สบายๆครับผม ตอนนี้5 โมงเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันดีกว่า เริ่มจากตรงไหนดี
นี่ไง
ตรงลำธารก่อน เพราะมาดูธารต้องไปดูธารก่อน โอเค จากหน้าเต็นท์เรานะครับ ลงตรงบันได หินตรงนี้ เดี๋ยวมาดูลำธารก่อนนะครับ ดูสิ น้ำจะเยอะไหม ปีที่แล้วที่เรามานวนานี่ ก็คือลานข้างๆนี่น้ำน้อยมาก แต่ตอนนี้มาไม่ได้มาเดือนมกรามาช่วงปลายฝน น้ำก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ นู่นทางนู้นเป็นลานกลางเต็นท์นวนานะครับ เราเคยไปมาเมื่อตอนช่วงมกราปีที่แล้ว ตอนนี้เรามาดูธารบ้าง น้ำเยอะอยู่
สมชื่อไหม
ได้ยินเสียงน้ำแล้ว สดชื่นไหมครับ ทำไมเราไม่มากางเต็นท์ข้างล่างล่ะ
ไม่เอากลัวเขาบอกว่า มีน้องช้างค่ะน้องช้างมาเยี่ยมเยียน
โอ้น้องช้าง
น้องช้าง
<laughs> น้องช้างมาเยี่ยมเยียนแล้วก็วันนี้ฝนตกข้างล่างนี่นะ เละไปหมด เนาะไม่น่าจะไหว เอาลานกรวดด้านบนนี่แหละดีแล้ว จากตรงนี้ริมลำธารนะครับ มองขึ้นไปบนอีกชั้นหนึ่งด้านบนก็ เต็นท์ของเราอยู่ตรงนี้ใต้ต้นสักเลย วันนี้โชคดีมาก ขณะวันนี้ออกมาจากกรุงเทพ สายมากเลยนะครับ ประมาณ 10 โมงกว่า แต่เราก็ยัง มาถึงจุดนี้ก่อน จุดนี้ พี่เขาบอกว่าเป็นที่นิยมมากของตรงนี้เลยนะครับ แสดงว่าวันนี้ เราถูกโฉลกต่อกัน ไปดูต่อ ตรงนี้ถ้ากางเต็นท์ก็อาจจะดีนะครับ แต่ว่าพื้นมันจะเป็นพื้นดินหมดถ้าฝนตกมันจะเละดูตรงนี้วันนี้ฝนตกไป น้ำนองเลยนะครับ อีกด้านหนึ่งของลานกางเต็นท์ที่ ติดกับลำธารนะฮะ ตรงนี้น้ำก็ ลงจากแก่งนี้ลงไปด้านล่าง โอ้โห เสียงฟ้าร้อง ไม่แน่ใจคืนนี้ จะมาหรือเปล่า แต่ดูแล้วไม่น่าจะรอด คุณนางแบบ จะมาเล่นชิงช้าเหรอฮะ ระวังร่วงลงไปนะฮะ
แล้วเหรอ ไม่ร่วงหรอกจะบอกให้
ไปเดินเล่นกันต่อฮะจากโซน ด้านล่าง ริมธารเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปด้านบน
ตกอีกแล้วท่าเดิม
ท่าเดิม โซนด้านล่างเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูด้านบนกัน ตอนนี้เหมือน ดวงอาทิตย์ใกล้จะตกแล้ว ฝั่งนั้นยังมีแสงอยู่เนาะ แต่ที่เหลือนี่ ท้องฟ้ามันครึ้มมันครึ้มออกอย่างนี้ <laughs> มันเหงาทุกทีที่ได้มองใจมันหาย
มาจากไหนอะไม่รู้
เพลงพี่เบิร์ด
ก็เหรอ
ตรงนี้ก็เป็นอีกลานหนึ่งที่เรา รีวิวให้ดูเมื่อกลางวันแล้วนะฮะตอนนี้มีสมาชิกกลุ่มใหญ่ ก็
เสียงฟ้าร้อง
จับจองลานนี้ทั้งลานเลยฟ้าร้องอะไรครับ
เสียงฟ้าร้องจะตกอีกหรือไม่
พูดไปแล้วเมื่อกี้
อ๋อเหรอตอนไหนอะ
ตอนอยู่ริมธาร
คนเดียว
บอกว่าไม่น่าจะรอด <laughs> ตรงนี้ก็คือลานกรวดอีกหนึ่งลานนะฮะ ข้ามมาฟากนี้ตรงนี้ก็ยังมีที่กางเต็นท์ได้หนึ่งที่ด้วย ตรงนั้นน่าจะเป็นบ้านพักของ พี่เจ้าของหรือว่าพี่ที่เขาดูแลนะฮะ ตอนที่เรามาเราก็ลงมาจากทางโน้นริมถนน สุดเขตซ้ายมือเนี่ย เป็นเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แล้วมี กำแพงมีกรงกั้นไม่ให้เข้าแล้วนะครับนอกจากเฉพาะเจ้าหน้าที่อุทยาน
อ๋อตรงนี้คือใหญ่
ใช่ครับ แนวนี้เลยครับนี่คือเขาใหญ่แล้วครับ
แล้วช้างมาทางไหนอะ
ช้างก็มาจากตรงนี้เลยครับ
โอ้
นี่ตรงนี้คือแนวเขาใหญ่แล้วช้างมาจากข้างในมาหาอะไรกินมากินกล้วย
โห โอ้โห
แล้วก็ที่มาดูทานี่ มีน้ำแข็งฟรีนะครับสามารถตักน้ำแข็งได้ที่บริเวณจุดนี้
ฝากด้วย
แต่ลืมเอาที่ตักมาตักเดี๋ยวค่อยมาใหม่ ไม่มาเองหรอกครับเดี๋ยวให้คุณแม่บ้านมา
ฝากด้วยฝากคุณพ่อบ้าน
คุณพ่อบ้านทำอะไรครับ
น้ำแข็ง
<laughs> ไม่เอาลงหรอกร้องไห้
<laughs> มาแล้วน่ะ 1 2 3กลับดีกว่าไหม เดี๋ยว
กลับไปที่เต็นท์ดีกว่ากลัวฝนจะมา
ว้า
ว้าว
ว
ไปกลับเต็นท์ พื้นที่ของลานกางเต็นท์มาดูทานก็มีประมาณ เท่านี้นะครับ ไม่ได้เป็นลานกางเต็นท์ที่ใหญ่มากแต่ก็ น่ามากางอยู่ครับดู ต้นหญ้าเขียวขจีดูแลเป็นอย่างดี โน่นโซนด้านนู้นเขาใหญ่โอ้โห
ว้าย
เหมือนมีหมอกอยู่ตรงบนเขาด้วย ใช่ไหม
อือหือ หลังฝนตก
หมอกฝนตก ความชื้นสูง ไป
หิวแล้ว
next step เดี๋ยวเราไปทำอาหารเย็นกินกัน วันนี้จะเป็นวันนี้คุณแม่บ้านตอนแรกจะทำสปาเกตตี้กับสเต็กนะครับ แต่ว่าวันนี้ฝนมันตกก็เลยเปลี่ยนเป็น
ซุ
สุกี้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 กี
กี้ อีกแล้ว เมนูยอ้ดฮิต
very good ยังไม่ทันขาดคำฝนก็ตกอีกรอบนึงแล้ว ยังไม่ทันขาดคำไปแป๊บเดียวต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า สวัสดีเวลา 6 โมงเย็น ได้เวลาอาหารค่ำตามที่บอกเลยวันนี้เป็นสุกี้ คุณแม่บ้านกำลังเตรียมอยู่นะฮะนี่ฮะอาหารที่คุณแม่บ้านเตรียมมามีทั้งผักบุ้ง มีหมู
ก็
โอ้มีสาหร่ายสลัดอยู่นี่สาหร่ายอยู่นี่แล้วก็มีเต้าหู้ไข่ มีหมูบดด้วย เดี๋ยวก็อีกสักแป๊บน่าจะได้เวลาเริ่มทานกันแล้วล่ะฮะ โอ้ ลมไม่ค่อยพัดเท่าไหร่นะครับที่นี่ตอนนี้ก็เลยต้องเปิด blower ช่วยให้มีลมหน่อยแต่อากาศก็ไม่ได้ร้อนมากนะครับเพียงแต่ว่ามันไม่มีลมมันก็จะแบบชื้นๆหน่อยๆ บรรยากาศรอบๆลานกางเต็นท์นะฮะ ทางโน้นที่ดูไปข้างหน้านั้นเป็นของนวนานะครับ ฝั่งโน้นเป็นห้องน้ำนี่คือเต็นท์ของเรานะครับ แล้วก็มี สมาชิกอีกกลุ่มหนึ่งกำลังกางเต็นท์อยู่ในบริเวณใกล้ๆกัน
หมูสไลด์ครึ่งโล
ยอดวันนี้มันต้องอิ่มแน่ๆเลยอ่ะ
โอ้รู้จัก รู้จักของที่เตรียมมาแล้วไม่น่าจะ
ไม่น่าจะไม่อิ่ม
ไม่อิ่ม <laughs> สงสารแน่นอน โอ้ อันนี้ยังไงโหอันนี้เป็นไง
โอ้ยวันนี้จัดหนักจัดเต็มจัดหนักจัดเต็งเลยอ่ะ
เออต้อง
นะครับอันนี้คือผักบุ้งเห็
ถ่ายรูปไปเซฟ
ดอะไรเนี่ยเห็ดฮอรินจิเหรอไม่ใช่
ไม่รู้เห็ดอะไร
แล้วก็มีเห็ดเข็มทองโอ้โห ข้าวโพดมีเซต
รู้เรื่อง
สุกี้มันมาก
เออถ่าย
แล้วนี่ผักอะไรนะ นี่มันยอดไอ้นี่ไม่ใช่เหรอแขนงไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
เออเขาเรียกไปจำไม่ได้แล้ว
<laughs> อุณหภูมิตอน3 ทุ่ม 25.1 องศา 4 ทุ่ม 45แล้วนะฮะ เดี๋ยวก็ว่าจะนอนแล้วครับ ที่นี่4 ทุ่มครึ่งก็ ให้งดใช้เสียงละ ตอนนี้4 ทุ่ม 45ราตรีสวัสดิ์ครับสำหรับคืนนี้ เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนนี้6 โมงกว่าแล้ว อุณหภูมิอยู่ที่ 22.8 องศา เปิดพัดลมนอนเมื่อคืนหนาวเลยนะครับเนี่ย อาจจะเพราะว่าเมื่อวานฝนตกด้วย บรรยากาศรอบๆเต็นท์เช้านี้ครับ มีสมาชิกอยู่2กลุ่มใกล้ๆกัน เช้านี้ฝนก็ยังตกปรอยๆอยู่นะฮะ อากาศดีฮะ เสียงลำธารทั้งคืน ชิลมาก ตอนนี้ 8:30 แล้วนะครับ แดดเริ่มออกแล้ว เดี๋ยวสักพักเราก็คงจะกินอาหารเช้าแล้วก็ เก็บเต็นท์กันหลังจากนั้น เดี๋ยวรอให้น้ำค้างแห้งก่อนนะฮะ เก็บของเสร็จเรียบร้อยจะกลับแล้วนะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ มาดูธาร กางเต็นท์ที่ริมแก่งริมธาร คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ หากชอบ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คลิปหน้าจะไปที่ไหน ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ